สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพาท่านมารีวิวทะเลหมอกแห่งใหม่นะครับ ซึ่งวันนี้ทีมงานของเติมฝันปันน้ำใจ ได้มาเซอร์เวย์สถานที่ที่เราจะจัดกิจกรรมงานวันเด็ก อันนี้เป็นระหว่างทางที่เราเดินทางนะครับ ก็มีทะเลหมอกให้ชมมาตลอดทาง ซึ่งโรงเรียนเป้าหมายที่เราจะเข้าไปก็คือโรงเรียนบ้านแม่แพน้อย อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ เป็นอำเภอสบเมยฝั่งที่อยู่ติดกับทางอำเภอฮอดนะครับ ไม่ได้ไปชายแดนนะครับ ตอนนี้ทะเลหมอกพระอาทิตย์กำลังสวยนะครับ จับต้องได้เลยครับ ทะเลหมอกที่นี่ สวยไม่แพ้เขาค้อหรือว่าภูทับเบิก หรือว่าหลาย ๆ แห่งในแหล่งท่องเที่ยวของเมืองไทย แต่ทะเลหมอกที่นี่ยังเป็นธรรมชาติ 100% นะครับ ยังไม่มีธุรกิจเกี่ยวกับรีสอร์ท ร้านอาหารที่พักอาศัย เป็นทะเลหมอกธรรมชาติล้วนๆ 100% อากาศสดชื่นมากครับผม ผู้คนก็ไม่แออัด ชาวบ้านก็ใช้วิถีชีวิตแบบปกติทั่วไป ชาวบ้านเขาก็จะไม่ตื่นเต้นกับทะเลหมอก มีแต่พวกเรานะที่เห็นหมอกแล้วก็ตื่นเต้น ต้องลงมาถ่ายรูปกันนะ ซึ่งวันนี้ทีมงานเติมฝันปันน้ำใจ เราออกเดินทางกันมาตั้งแต่ตี 1 นะครับ มาถึงที่นี่ก็ 6 โมงเช้า ยังไม่สว่าง ตอนนี้ 7 โมงกว่าแล้ว สว่างมีทะเลหมอก สวยงามครับ ไม่แพ้ที่ไหนฮะ เป็นทะเลหมอกธรรมชาติแท้ 100% มีกลิ่นอายของธรรมชาติทั้งหมด ไม่มีธุรกิจการท่องเที่ยวยังไม่มีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรีสอร์ท ร้านอาหาร หรือว่าบริการต่างๆ ยังไม่มี นี่นะครับ รอบๆ ตัวเรานี่ก็เป็นหมอกทั้งนั้นนะครับ ถ้าอยากจะมาสัมผัสไอหมอกที่เป็นธรรมชาตินะครับ อยากจะมาค้างคืนก็ต้องเอาเต็นท์เอาสัมภาระเตรียมมานะครับ เพราะว่ายังไม่เป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่รองรับนักท่องเที่ยวเข้ามาได้นะครับ นี่ครับ แม่แพสวย ชาวบ้านก็ทำไร่ข้าวโพด ทำนากันใช้วิถีชีวิตเป็นปกตินะครับ แต่ว่าทะเลหมอกสวยครับ ซึ่งทีมงานของเราผ่านมาก็แวะเอามาฝากลูกเพจฮะ กับทะเลหมอก ถือว่าได้สัมผัสกลิ่นอายธรรมชาติแท้ 100% เลยครับผม ท้องฟ้าก็สวย หมอกก็ โอ้โห นะครับ สวยมากครับผม ต้นไม้ใบหญ้าก็สวยครับ สำหรับคลิปทะเลหมอกสบเมยนะครับ เราเข้ามาทางบ้านห้วยกุ้งนะครับ ผ่านโรงเรียนห้วยกุ้ง โรงเรียนอีกสองสามโรงเรียนมา แต่ว่ายังไม่ถึงโรงเรียนเป้าหมายนะครับ ครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ